นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ เก้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอังคารแรม สิบสาม ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกน เหมาะแก่การมงคลครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส สีโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคน คอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่า ถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เลขมงคลวันนี้เลขสามเลขหนึ่งและเลขเก้า Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขายไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ให้เดินตามความฝันด้วยการสร้างแรงบันดาลใจขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ